รียญละ 100 บาทนะครับเพื่อนๆเหรียญละนะครับ100 บาทนะครับ นี่ก็คือสตังรูนะครับเพื่อนสภาพสวยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญละ 100 บาทนะครับเพื่อนเพื่อนๆสามารถสั่งได้เลยนะครับ ในพวงนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับ100 เหรียญนะครับเดี๋ยวตีจะจิ้มให้เพื่อนๆดูนะครับ สตังรูโบราณแบบนี้นะครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วนะครับ เพื่อนถ้าจะติดต่อทำอย่างไรใช่ไหมครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆ 093 นะครับ 601 แล้วเลขอะไรเอ่ยนะครับ 093 นะครับ 601 นะครับ แล้วเลขอะไรเอ่ยนะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆมาจิ้มกันเลยนะครับ 100 เหรียญพร้อมพวงโบราณแบบนี้นะครับ 100 เหรียญนะครับ คูณด้วยนะครับ 100 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพวงนี้เลยนะครับ พวงที่เพื่อนๆส่งมาขายกันแบบเนี้ย พวงนี้เลยนะครับ10,000เดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆพวงนี้นะครับ10,000เดียวเท่านั้นนะครับ ดูสภาพกันเลยนะครับ เพื่อนๆดูสภาพกันเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ ด่วนได้ด่วนนะครับ เร็วได้เร็วนะครับ ถ้าเลยเวลาเที่ยงคืนนี้ไปนะครับ แบ่งขายแล้วนะครับ